สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มีคนไข้ยายเพิ่นมารักษานำเพิ่นว่าเพิ่นปวดตึงไหล่นี่แต่ว่าหมอชนจะเช็คอาการเพิ่นก่อนตรวจอาการเบิ่งว่าเพิ่นมีภาวะแขนติดบ่อ้าวลองลองเอามือไผหลังเบิ่งเออเออนี่ก็ไผได้ดีนะอีกข้างหนึงเบิ่งค่ะนี่ก็เจ็บบ่คะบ่เจ็บเนาะเออบัดนี้ชูชูมือชูแขนขึ้นสองข้างจ้ะ
บ่บ่
อ๋อชูเออชูแขนได้ดีโอเค บัดนี้อาการนี่จะจะแป๊บๆอยู่นี่เนาะอยู่สะบักนี่เนาะ
อืม เวลามันมันแป๊บแป๊บอยู่แถวนี้นะ
เออถึงฮอดมาพี่บ่อ๋อฮอดฮอดสะโพกบ่หรือฮอดแถวนี่
ฮอดตรงหมดเอวนี่อืม
อ๋อฮอดลงตรงนี้เนาะแต่ว่าบ่บ่ร้าวชาลงขาแม่นบ่
อืม บ่บ่
มีอาการชามือนำบ่คะ
บ่
อ่าปวดศีรษะบ่
บ่บ่
บ่ปวดเนาะเออแสดงว่ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อทั้งหลังเพิ่นนี่สองสองมัดนี่มันจะตึง ถ้ามันแป๊บๆแสดงว่ามันเกิดการอักเสบนำเดี๋ยวหมอชนจะรักษาด้วยอาการกัวซ่าครอบแก้วให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวจะเริ่มกัวซ่าก่อน เป็นอันปวดมากเวลาเวลาใดคะเวลานอนคือว่าเวลาอยู่ปกติก็ปวด
ปกติ
ปกติเวลาเคลื่อนไหวเวลาเปลี่ยนท่านี่ปวดบ่
ก็ มีอาการนิดหน่อย
มีอาการนิดหน่อย บ่แม่นอันนั่งเฮ็ดอันคันบักเบนหลายบ่ยาย
เสียหยา
โอ้เสียหญ้ามันก็แม่นแหละเนาะเสียหญ้า เสียหญ้ามันก็เฮ็ดให้เพราะว่ากล้ามเนื้อเฮาก็เริ่มบ่แข็งแรงพอเฮาเฮ็ดงานหลายมันก็จะมีอาการ ปวดอักเสบ
สังเกตไหมว่ายายเขานั่งเอียงซ้ายมากเลย
อืม อืม
ไอ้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 เป็นหยังเขาคือต้องนั่งเอียงซ้ายคะพี่เพ่น
ข้อยว่าข้อยนั่งปกติเลยบ่เอียงซ้าย
เออเห็นไหมเพิ่นบ่ฮู้โต
เออ
บ่โต
เพิ่นเพิ่นนั่งเง่ซ้ายเลยค่ะนี่ดูจากข้างหลังตรงๆนี่
อืม เดี๋ยวหมอสิตรวจส้นเท้าอยู่เดี๋ยวหมอเฮ็ดข้างบนก่อน เดี๋ยวต่อไปหมอใส่เพื่อนอนขวำ
อืม
นี่ เป็นก้อนเป็นแผ่น
อืม เอ่อเหมือนเพิ่น
นี่แต่ถ้าข้อยเฮ็ดหมอหมอนี่โหหกเลยนี่ข้อยเฮ็ดเลยนี่
เออเสียหญ้า
ข้อยเฮ็ด ข้อยเสียหญ้า
เออ มันก็เป็นน้ำเฮาเฮ็ดงานนั่นล่ะนี่เห็นบ่ กล้ามเนื้อมันอยาก อักเสบได้นี่แดงขึ้นมาเลย
เนี่ยพิษพิษออกมาแล้ว
อ่าพิษออกมาเลย นี่ เก็บแม่นบ่ อืม นี่คือกัวซ่า ต่อไป หมอสิครอบแก้วนี่เพิ่น
เพิ่นเพิ่นก็บ่มีพิษหลายปานใด
บ่กล้ามเนื้อเพิ่นตึง
อา
เพราะว่าเพิ่นไปเสียหญ้าเพิ่นไปเสียหญ้ามากล้ามเนื้อเพิ่นเลยตึง
คันคันพิษหลายนี่สิเป็นสีแดงช้ำๆม่วงๆ
อืม อืม อันนี้คือเช็คอาการแล้วคือไปเกี่ยวกับกล้ามเนื้อบ่ได้เกี่ยวกับจุดประสาท
ค่ะ
บ่มีเพราะว่าเพิ่นบ่มีอาการชา อ่าต่อไปหมอสิให้คนไข้นอนคว่ำเลยบัดนี้ นอนคว่ำเลยยายนอนหันหน้าไปทางพุ่น อ่านอนคว่ำ เดี๋ยวมาเบิ่งทางเดี๋ยวมาวัดเบิ่งส้นเท้าเพิ่นได้อบัดนี้เด้ออ่านอนคว่ำเลยค่ะยาย อ่า นี่ค่ะส้นเท้า ส้นเท้าก็ดีอยู่ค่ะนี่ส้นเท้าท่อกันอยู่ นี่ มันจะมี ข้างข้างขวานี่จะสั่นนิดเดียวนี่ข้างขวานี่สั่นนิดเดียวแสดงว่ามีอาการตึงของข้างขวานี่หลายก็ข้างซ้าย ข้างซ้ายข้างซ้ายนี่ก็นิดเดียวเด้อค่ะนี่ ไม่เยอะไม่เยอะอ่า ต่อไปหมอสิ หัวซ่าเส้นทั้งหลังนี่ลงมาพี่ ต้องขออนุญาตขออนุญาตคนไข้เนาะ นิดนึงนะคะขออนุญาตย่ายนิดนึง เพราะว่าเพิ่นปวดลงมาหอดพี่เด้ เพิ่นปวดลงมาหอด บั้นแอวพี่ อืม หมอก็ <coughs> จะปวดซ่า แล้วก็จะครอบแก้วค่ะ
เอ่อคุณหมอมุมกล้องเนี่ยเอาผ้าชายด้านนี้ลงมาอีกหน่อย เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ซอยสิไปเอาผ้ามาอีกผืนหนึ่ง
อืม จ้ะ
ลงมาอีกนิดนึงค่ะลงมาอีกนิดนึงเออ
เจ็บบ่ยาย เจ็บเจ็บนิดหน่อยเนาะ จ้ะ เจ็บนิดหน่อย เยอะจังผ้าอยู่ในหลังรถมีอยู่ นี่ หมอมา หมอมาบ้านเพิ่นอยู่หน้าตานี่พวกถ้ามีผู้ไข้มารักสมรักษาก็รักษาได้เลยเด้อค่ะ รักษาอยู่ โล่งแจ้งเลย เพิ่นเป็นหมองได้ก็แก้ไขให้เพิ่นนะคะ นี่
ปิดปิดด้านละเลยครึ่งมาหน่อยจะได้ปิดลงมาหลายกว่านี้ ไม่ไม่หมายถึงผ้าตัวเนี้ยค่ะสีม่วงเนี่ยปิดลงมาอีก
เอ๊ะ
ปิดให้มันปิดหมอนสีเขียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องครอบแก้วก่อน
รู้อยู่รู้อยู่พอครอบแก้วแล้วค่อยเลื่อน
อืม อืมอืม
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมุมกล้องมุมกล้อง
ปิดก่อนมันค่อยครอบแก้วจังเปิด